มือโขง
เสือกันเลย เร็วหมามันฮ้อน
มันฮ้อนอะไร
โอ้
อากาศมันฮ้อน
โอเคเข้าฤดูร้อนเต็มตัวแล้ว
ฮ้อนดีเด้อพี่น้องเธอ
มา
โคตรโพเด้อ สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีในวันที่อากาศร้อนมากๆ มาจ้ะ
เกิด
กินข้าวเที่ยงนำกัน
กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงพี่น้อง พี่น้อง
มีตำไทย
ตำปลาร้า
ตำปลาร้าไข่เจียวใส่มดแดง
ไข่เจียว
เดี๋ยวมดแดงดอก
มีข้างใน
มีไข่มดแดง
ฝีมือนี่ทุกครบทุกคนเลยโอเคน้องอันดาสติ๊ก ล้างผักกันนึ่งข้าว ช่วยกัน
<laughs> น้องดาเจียวไข่บอกเคนตำส้มตำสติ๊กล้างผัก
น้องดาเจียวไข่ โอ้ จะ เคนจะพูดไทยเลย พี่น้องบางคนฟังไม่รู้เรื่องพี่น้องว่าพูดไทยหน่อย
จ้า อืม
ต่อไปนี้บ่าวเคนจะว่าวไทยแล้วนะ แปลให้ด้วยนะ
ว่าบ่ท่อง ว่าบ่ท่องก็อยากเว้า เว้า
มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มือหนูไม่ได้ไปหาอยู่หากินแหละรับจากนากันเนี้ย
อร่อย
มาเมนูนี่เลย
อร่อยอร่อยสติ๊ก
ตำไทยนี่บอก
ตำไทย
ย่านตัว ตำไทยใส่ปู
คือออกหวานๆจังหน่อย
เดี๋ยวพ่ออะไรมากิน
ขาดมะนาว
มะนาวเบิด
มะนาวพอดี ต้นที่ พ่อปลูกใหม่ครับ มันออกหมากน้อยแล้ว
ดูกันเลย
หยุดหน้าเดี๋ยว ออกดอกแล้ว แป๊บเดียวเอง
กินข้าวจะคำสองคำก่อนแล้วไปตอบเดี๋ยวติ๊กสีตอบคอมเมนต์พี่น้อง FC ตอบในนี่เลย เอาไปกดหัวใจเอาอยู่ค่ะ เราต้องไปนั่งพิมพ์
ไปต่อไป เอาละพี่น้องคนไหนที่ว่าพิมพ์เข้ามาแล้วแต่ไม่ได้เบิ่งล่ะ
ไม่ได้เบิ่ง
พูดอะไร
คอมเมนต์นะ
ไม่ได้เบิ่งคลิป
ไม่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เลยเพิ่นก็คิดว่าเขาบ่ตอบพันตีโอ้ไม่ใช่ พูดผิดแล้ว
ไหนว่าสิว่าไทยทั้งคลิป
ท่าน
<laughs> ไหน
ไปไม่ถึงไหนอยู่
ยังไปไม่ถึงไหนก็เว่าแล้ว ก็เว่าผิดแล้ว
เพิ่นเพิ่นนะ
<laughs> กระเจ้าเนาะ
พระเจ้ากับผมแม่งอีก
เขาจะมาตอบใน
FC
คลิปล่าสุดนะ คลิปเมื่อเช้านี่
คลิปแล้วไม่โคฮะ
คลิปที่มีแมคโคร
ใช่
แมคโครน้อยเหรอ แบ็คโฮ
ตอบอีกเครื่องนึง
แบ็ค
ถ้าเขาเอิ้นแมคโครจ้ะ
โฮ
แต่ภาษาเขียนมันภาษาทาง
แบ็คโฮ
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 พี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นคือสติ๊กอยู่บ่บ้านสติ๊กเอิ้นรถแมคโคร
มันคือแบ็คโฮ
แมคโครนั่นแหละ
แมคโครห้างแมคโครอันเดียวกันเลยออกเสียงแมคโครแบบนั้นเลยบ่ได้ออกแบ็คโฮเนาะ
เนี่ย
บ้านนี้เลยนี่เพิ่นว่าเป็นภาษาฮั่นเลยภาษาเขียนว่าแมคโฮฮะ
แมคโฮ
ตกลงเราเรียกผิดมาตลอดเลยเหรอ
เราใช่เราเรียกผิดกันมาตลอด
แมคโครรถแมคโครมานะ
พี่คิก
น้องอันดาชอบไปเบิ่งอย่างน้อย เวลาให้พ่อ
กินดิน
ว่าไปเบิ่งรถแมคโครมันกินดินเหมือนว่ะพาลูกไป
รถ
จากที่ให้อยู่ก็เงียบไปเบิ่งรถแมคโครมันตักดิน
มันกินดินอย่างน้อย
มันกินดิน ต่อด้วยเครื่องวีโว
ทำแล้ว
จักปีละ4 ปี5 ปี
4 ปี 5 ปีแล้ว
นี่พี่จ๋าสู้ๆบอกเคน จะรอชมผลงานบ้านก็ใกล้แล้วเนอะ
ครับขอบคุณครับพี่จ๋า
พี่จ๋าแม่นาเป็นกำลังใจให้เด้อลูกแม่นา
มาเด้อกินข้าวนำกัน
ปานาหรือแม่นา
มันแท้ มันแท้ต้องไลฟ์สดเนาะ จะม่วน
บอกเคนคือโบไล่สะ นัดพี่น้องอาทิตย์ละครั้งแบบนี้มาคุยกันอีดี บอกเวลาช่วงเวลาทุกวันของวันนั่นนี่นั่นก็ว่าไปแบบนี้ก็มาไลฟ์สดคุยกันแบบนี้
มันแท้อยู่นาพร้อมเนาะบรรยากาศแบบนี้
แม่น
ไลฟ์ทุกเย็นกับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้
เอียงคือเย็น
พี่น้องบอกให้ซื้อถังน้ำมาเก็บน้ำไว้จะบ่ต้องปั๊มตลอดจะบ่ได้เปลืองไฟ
ฮ้อน
ครับครับต้องซื้อนี่น่าจะได้ใช้อยู่ถ้าไม่ถังน้ำก็น่าจะเป็นโอ่
ต้องซื้อ องค์จากบ้านนี่
งจากบ้านเรา
จากบ้านในเฮานี่มีอยู่โอ่งที่บ่ได้ใส่นะเอาออกไปใส่เนาะ
โอ่งแดง
แต่เฮาจะเอาไปแนวใดก่อน
โอ่งโอ่งอะ
ใส่รถอีแต๊กไง
เนาะให้กระเจ้ามาซอยยกใส่รถไปใส่อยู่น้ำบ่มันมีกำอีกย่านเหตุการณ์อย่างหนึ่งคือบัตรไฟดับ
แม่น เราจะได้มีน้ำใช้
แมนอันนี้หันบอกเคนสติ๊กทำนี้แน่นอนจ้ะเรื่องอ่างนะถังน้ำนี่เนาะ
ถูกไหม
ถังรองน้ำไว้จังบ่ต้องแบบว่าแค่ล้างมือเขาก็เปิดหานะมันก็เหมือนเปลืองคือพี่น้องเบ้าหาแหละมันก็มีผลอยู่จ้ะ
มือไฟ
แล้วก็พี่น้องที่เหลือกับพี่เจนก็ส่งกำลังใจเนี่ยจ้าขอบคุณจ้า แล้วก็พี่วัน สาวติ๊กเบาเคนมาชมอัปเดตบ้านสวนต่อไปก็รุ่นเฮ็ดนำพะนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า
ปลูกเห็ดกินเองแล้ว
ป้า จิรวรรณ กะดีอยู่ยกพื้นบ้านสูงหน่อยย่านงูเลื้อยเข้าบ้านสัตว์มีพิษอหย่างพวกนี้หนนะ
ใช่ใช่ เราอยู่นาเนาะ
กันน้ำท่วมน้ำแบบนี้
อืมอืม
แล้วก็ บ้านบรรยากาศน่าอยู่ยกสูงจ้ะ
ยกสูงครับเพราะว่า
60 เซน
อืม
เฮ้ย
อย่างที่พี่น้องบอกแหละเนาะ
ห้องเซนหรือห้องอย่างวะ
เชิญเชิญ
ถูกแล้วเนาะบันได3ขั้น
ครับ
ขั้นละ20 3 ขั้น60มันจะเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นเลขสวยพี่น้องเคยบอกที่เป็นช่วงที่แบบโชคลาภ
20 คน พอดี เลขสวย แม่น
ถ้าว่ามันจะมีตัวเลขของมันอยู่เนาะให้เพิ่นบอกว่า
ใช่ครับ
ตัวเลขที่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วย
พี่น้องแนะนำอยู่ เฮาก็นิดนึง เฮาก็เชื่ออยู่
บันไดก็ให้เป็นเลขคี่สามขั้นให้เลยกำลังสวย
เรื่องฮวงจุ้ย
บ่าวเคนสาวติ๊กก็ศึกษาอยู่เด้อจ้ะ บ่แม่นศึกษาดอก กะอันไหนที่แบบว่ามันนู่นนี่นั่นเฮาก็บ่เอ็ดหั่นน่ะเนาะ
ใช่ครับ ฮวงจุ้ย แต่ก็ค่อยๆดู พื้นสูงแน่นอนครับ เพราะว่าอย่างที่พี่น้องบอก ฤดูฝนฤดูอะไรอะ มันจะมีงู มีสัตว์มีพิษ แม่น พวกแมงป่องขี้เข็บแบบนี้เนาะ
ขี้เข็บ
แมงป่องคือแมงงอด
แมงงอด แมงป่อง
ขี้เข็บคือ
ตะขาบ
ขี้เกียมคือ
จิ้งจก
เออ
จ๊อกแก้
ตุ๊กแกอะไร
โอเค
ทบทวนมานี่
งูเหลือม
บ้องหลา
ครับ
งูเหลือมกับงูเหลือมมันละ เออ แต่ก็มีพี่น้องว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้ถังแซกกันแล้ว บ่าวเคนว่าแนวใดเรื่องถังแซก เรื่องถามช่างเนาะ
ไม่ครับ ที่คุยกับช่างคือ ถังแซกมันสำหรับเฮาบำบัดน้ำนำเนาะ ในเมืองในอย่างที่เฮาบำบัดน้ำ แล้วเฮาก็ต้องแยกน้ำจากถังแซกอะไปใส่พักน้ำอีกคือเก่า หรือว่าท่อที่เฮาเป็นส้วมซึมอีกคือเก่า มันให้มันซึมไป แต่มันแค่เพิ่มถังแซกมาหั้นนะ ตามในเมืองเพิ่นบ่ใช้ส้วมซึมบ่ได้เนาะ เพิ่นก็ต้องใช้ถังแซกบำบัดน้ำแล้วก็ปล่อยลงคลองแบบนี้ แต่เฮาก็ยังบ้านๆอยู่ ยังอันนั้นอยู่ก็ที่ใช้
ส่วนตัวมักส้วมซึม
แม่นครับ ส่วนท่อมันเต็มเฮาก็ดูดลงทุ่งนาซะเนาะ
แม่น
แม่น ง่ายๆครับ
ส่วนตัวยังมักส้วมซึมอยู่จ้ะ ถังแซกมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็สิสูงขึ้น
ใช่ครับ
ส้วมแบบนี้แหละ แต่ว่าส้วมแบบนี้หั้น เท่าที่พี่น้องเห็นในคลิปเนาะ คือใช้ท่อเยอะมาก
ใช้เยอะ
คือสิแบบบ่เต็มง่ายดอกเนาะ คือสิหลายปีอยู่ดอก
ต้องขอบคุณที่น้องเพิ่นแนะนำให้แหละเนาะ
ตัวน้อยๆก็เห่าขนาด
อากาศร้อน
อะไรจ๊ะ
ไก่
หืม
ไก่ตัวสุดท้าย
อ๋อ ถ้ามันปล่อยมันลูก
นี่แบบส้มตำ
ไก่น้อย
เกี่ยวได้พอดีเลย
ขากล้องแม่
เล็กอย่าดื้อแล้ว
เล็ก ขากล้องแม่ลูก
มันจะดุ้มดุ้ม
นั่นแหละ
แซ่บ
อากาศบ้านพี่น้องเป็นไงบ้างวันนี้
พยากรณ์อากาศมาหน่อยจ้า
วันที่ 16 วันที่ 16 แล้วเนี่ยเนาะ
โอ้ย พอดีมาเนาะมื้อนี้
เลขออก
น่ะ
บ่ได้ซื้อดอก บ่เพิ่นสติ๊กซื้อบ่เป็น
รวยเฮงๆกันทุกคนเลยเด้อ หมาน
บ่าวเคนนอนนามื้องวดนะเพิ่นมาบอกคือบ่ซื้อ
<laughs> บอกจะบ่ซื้อเหรอ
ไผมาบอก
บอกหยัง
จำไม่ได้แล้ว
20บ่แม่นบ่
20
อืม
มาบอก
มาลุ้นกันมื้อแลงจะออกหรือบ่ตอนนี้
เมื่อเช้า ไม่ใช่
กินข้าวเที่ยงแต่เวลา
บ่ายสอง
บ่ายสาม
สามแล้ว
บ่าย 3 10 นาที
บ่าย 3 10 นาที
ข้าวเที่ยงนั่นนี่
ปวดวอลเปเปอร์หรือเปล่านะ
<laughs> นึกว่าบ่ายสองอยู่ ไวเวลา
เลขออกจักมุจัก
4 โมง
4 โมง
กี่โมง
มันจะออกแล้วเหรอล่ะ
เมื่อเช้าช่างก็ถามนอนนานไม่ได้เล็กโอ้โหแล้วเลยมิด รับสบายนอนนา
ไปล่าสุดแต่งวดพูดเนาะ
อืม อากาศร้อน
มันแม่นฝันบ่เพิ่นมาบอกเลยบ่
<laughs> ทักแล้ว ฝันเลย
เหมือน ฝันเหมือนฝันอะไรนะ
ฝัน
มันบอกอะไร
บอกซื้อเลขนะ
ซื้อแล้วเลย20เหรอ
อืมซื้อเลขเหรอของคุณเหรอ
ย่ามาบอกซื่อๆนี่
อืม
พ่อก็บ่ได้ซื้อ
เราหมดเรื่องเลขเนาะ
มาลุ้นกันมื้อแลงจะออกหรือบ่ ถ้ามันออกเลยฮือล่ะ
ซื้อก็ได้ฮือแหละ
เล็ก
เอาอย่างเนี้ย
มาเดินผ่านไง
ไม่ใช่โอ้ตัวเล็กเอยเจ้าเสือพาเห่าอยู่
อืม
ไม่เห็นเลยโอ
ไม่ใช่ ไม่เห็น มันมีอืม
อย่างย่างหนีไปเมื่อกี้ดิ
เสือ เสือน้อยพาเห่าอยู่
อ๋อ
เสือเสือ อย่าพาไอ้เห่า
บ่หรือบ่ไทย
พี่น้องบางคนค่ะ พี่เป็นคนภาคใต้พี่เป็นคนภาคกลาง แต่เบิ่งคู่มือคู่มือหลายเริ่มฟังออกแล้ว ภาษาอีสาน
ต้องได้หลายๆภาษา
ภาษาไทยก็เป็นค่ะ
แล้วก็เป็น
มาดูโชว์ดู
อร่อย
มาหาว่า ภาษาบ้านพี่น้องจะเพี้ยน เมื่อกี้เหนื่อยเข้าอย่างแรงนี่
เหนื่อยเหนื่อย
อืม
เหนื่อยอยู่ นะแห้งกินก็แห้งแซ่บเนาะบ่าวเคนกินข้าวเว้านัวหัวม่วนจ้ะ มีมือเลยพร้อมหน้า มื้อเดือนกินบ่พร้อมกันดอก บ่าวเคนกินนอนนะ สาวติ๊กน้องดาหิวกินก่อน เผื่อพ่อแม่ไปเอ็ดคลิปกลับมาแบบนี้
เพื่อเขาเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่น มีโอกาสก็ได้นั่งกินพร้อมหน้าพร้อมตาคุยกันไป
กลับมาอยู่บ้านจะไปบ่อยู่บ่เซาเด้อพี่น้องหนึ่งเทื่อก็แล้ว
เหนื่อยก็อยู่ใต้อีก
<laughs> ไปบ่อยู่บ่เซา ไปแลกกับเวียกของเราอีกมันได้ทำหลายๆอย่างแต่ก็สนุกก็เพลินเวลาแป๊บเดียว
3 โมงกว่าเลยเนี่ยแป๊บเดียว4 โมงก็ได้ออกไปน้าเลยเนี่ย
แม่น
รดน้ำต้นมงต้นไม้เหรอ
มื อนึงแป๊บเดียว
มือหนึ่งแป๊บเดียวบอกว่าจะสงกรานต์เหรอ ปีหนึ่งแป๊บแป๊บจ้ะ
แป๊บ
เอ้ยยังบ่ทันสี่ห้านี่แหละ
หมดปีกันเลย
เขากลางปีแหละ
หมดปีกัน ทำบ่ผิดหวังเนาะ
แป๊บนึงจ้ะรับโทรศัพท์ก่อนสต๊อก รับสายสต๊อกเมื่อกี้เนี่ยโทรมางั้นลาพี่น้องบอกเดี๋ยวค่อยกินต่อจ้า
ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เว้าไทยเว้าไทย
เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ลืมหมดแล้ว
ภาษาบ้านเจ้าของเนี่ยนะ
มาจบคลิปเลย
อืม ทำไม่ได้
ว่าจะพูดไทยสักหน่อย
ก็พูดไม่จบคลิป